มามามาคุณนะเปิดคลิปมาก็หน้าบานเต็มจอ นี่ละนี่ละนี่ละวันนี้เราจะมาแต่งลุคเออร์ซูล่าหน้าม่วงลงผิวม่วงจำๆอ้าวคุณนะ ลบทำไมล่ะลงตั้งนานลงเป็นชั่วโมง ลบอยู่อย่างเพราะหน้าหยามไม่ไหวจ้าคุณนาเอาขนมปังมาจิ้มได้เลยเป็นขนมปังสังขยาแบบช่ำๆและตอนนี้เราก็ไปลงผิวมาแล้วนะจ๊ะดูเป็นผู้เป็นคนแบบปกติ นี่ละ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 มาเริ่ม contour กันเลยจ้าอ้าวคุณนัก contour ไวเกินจมูกพุ่งเหมือนจมูกยุงลายขั้นตอนแรกเราก็เอาสีดำกองไปที่ตาเลยจ้า feel smoky eye แบบฉ่ำๆต่อไปเราก็จะมาลงเขียวแบบเยี่ยวลาดคุณนาเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนเยี่ยวแตกเสียวปิสุดๆมาต่อกันกันที่สีน้ำเงินในการขัดเบ้าน้ำ